สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ โอ้ ไหวหรือเปล่า เจ้ารถคงคอย เฮ้ย อึ๊บ หมดไหม หมดไหม โอ้ ยังไหวครับ ยังไหว อ๋อ แหม นึกว่าจะไปไม่ไหวซะแล้ว นี่ฮะ ยังอยู่กับสระ 2 ไร่เหมือนเดิมครับ กับภารกิจของหัวหน้าจร๊ยทำสระ แล้วก็วันนี้ดีใจครับ มีคุณปู่มาช่วยทำงานด้วยหนึ่งคันนะฮะ นี่ฮะ คุณปู่ครับ มีคุณปู่มาช่วยทำงานหนึ่งคันครับ รถก็เริ่มที่จะถอยมาไกลครับ แต่ตรงนี้ถ้ากวาดได้ครับ ก็จะสบายหน่อยฮะ รถนี่จะได้เดินหน้าลงมานี่ครับ เลี้ยวขึ้นนี่แล้วก็ถอยครับ ถ้าเราปาดตัวนี้ได้ครับ ตรงมุมนี้ฮะ ตรงมุมนี้ครับ เดินหน้าลงมาเลยครับ ตรงนั้นนะฮะ โอ้ เหลืองอร่ามน้ำเท เจ้าโดนหัวหน้าจร๊ยจัดแล้วเนี่ย เจ้าจะขึ้นไหวหรือเปล่า โอ้ หัวหน้าจร๊ย ตาย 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 อ่ะ โอ้ ใส่เยอะอยู่นะครับ อ่ะ ไปไหวครับ ไปไหว เราต้องจับตาดูหัวหน้าจร๊ยให้ดีฮะ ต้องจับตาดูหัวหน้าจร๊ยให้ดี เดี๋ยวระวังมีขี้เลนอยู่ด้านล่างนะ ถ้าเผลอไม่ได้ครับ เผลอโดนแน่นอน เผลอโดนของหัวหน้าจร๊ยแน่นอนฮะ หัวหน้าจร๊ยก็ทำงานแบบสบายๆ ครับ ทางด้านรถวิ่ง ด้านรถวิ่งแค่สี่ห้าคันฮะ เอา ทะเลซ่ามาแล้วครับ ทะเลซ่ามาแล้ว โอ้ <laughs> อย่านะ อย่านะ หัวหน้าจร๊ย เจ อย่าแล้ว นั่นน่ะ ขี้เลนทั้งนั้นน่ะนะ <laughs> เอา เอา วัว <laughs> อย่าเลย ดูครับ จะลงใครครับ ดูครับ จะลงใครครับ โอ้ โอ้ โห โอ้ ไม่ถึง ไม่ถึง หัวหน้าจร๊ย เอาแล้วครับ เริ่มที่จะออกลีลาครับ ดูฮะ เริ่มแล้ว เจ้าเอ็กซ์ เจ้าอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเจ้าโดนฮะ ตรงมุมนี้ครับ ถ้าเดินหน้าลงมาครับ ตรงมุมนี้ เดินหน้าลงมา ขึ้นมาได้ครับ ถ้าขึ้นมาได้นี่สบายครับ เดี๋ยวรอหัวหน้าจร๊ยขุดออกไปอีกประมาณสักหนึ่งตัวรถของเจ้าแคท 320 นะฮะ เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เอามาอีกแล้ว <laughs> อ๋อ เจ้าเอ็กซ์โดน อุ้ย เรียบร้อย บอกแล้วครับ บอกแล้วครับ ต้องรีบวิ่งครับ ต้องรีบวิ่งอ่ะ อยู่ใกล้หัวหน้าจร๊ยครับ แหม <laughs> น้องทะเลสาบไม่รู้ว่าเมื่อกี้เป็นอะไรนะ โอ้ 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 เอา โอ้ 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 อ่ะพยศแล้วครับหัวหน้าจรวย <laughs> เริ่มจะพยศแล้ว อ่ะ ตายแล้ว ด้านล่างครับโอ้โหตรงนั้นว่าจะให้รถขึ้นนะแต่ว่าโดนหัวหน้าจรวยสาดซะแล้ว โอ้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 เทเลซ่าอย่าบิดไปมาก เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว ต้องรีบวิ่งครับไม่ไหว น้องทะเลซ่า โอ้ เดี๋ยว เราต้องวิ่งขึ้นมาอยู่ด้านบนนะ ไม่เอาครับเพื่อนฮะหัวหน้าจรวย สายแกล้งครับ หัวหน้าจรวยสายแกล้งอย่าเผลอทีเดียวฮะ เผลอนี่โดนของหัวหน้าจรวยเลยครับ โอ้อากาศ ร้อนครับ หัวหน้าจรวดจัดหนักจัดเต็มวันนี้ วันนี้รถเฮียสาไม่มานะครับ รถเฮียสาไม่มาเนื่องจากเอ้าเฮ้ย เฮ้ย ไหวไหมไหวไหม เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวโอ้ยังไหวครับยังไหว ทางด้านหน้างานเราเป็นยังไงครับ ยังไม่ได้ไปดูฮะ ตอนนี้เราก็พาชมการทำงานเจ้าแคท 320 ตักดินใส่ดัมก่อนครับ วันนี้ก็จะเก็บตัวนี่ฮะ ตูดด้านล่างครับ วันนี้น่าจะจบนะครับ วันนี้น่าจะจบตูดล่างฮะ พื้นดินนะครับ พื้นของก้นสระนะครับ พื้นสระนะฮะ วันนี้น่าจะจบนะครับ อ่ะ ไปสบายๆ ครับ เอาไปแล้วเจ้าเอ็กซ์หลบ เอ้า โอ้ย ไม่กระเด็นนะ ไม่ใช่ขี้เลนนะพี่น้อง แหม เกือบโดนครับ คลิปนี้หัวหน้าจร๊ยจัดให้เต็มๆ เลยฮะ อ่ะ นี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับ สวัสดีครับ